เอาละฮะ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับเพื่อนๆ3คนของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆ3คนของผมก็แยกย้ายกันไปเล่นไปสร้างแบบนี้ เอ้ย2คนดิ มีกัน2คนรวมผมนะ โอเคนะครับ ผมสร้างบ้านแถวๆนี้แหละครับผม โอเค เอ้า จะค่ำแล้วอ่ะ ชิปแล้ว ยังไม่ได้ทำ
ไปกันดีกว่าจะทำแล้วนะครับผมยังไม่มีเตียงเลยนะครับผม
ผมยังไม่มีเตียงเหมือนกันนะครับผม โอ้ ตอนนี้น้องนัทกำลังทำอะไรฮะ
ตั้งบ้าน
โอ้ น้องนัทสร้างบ้านด้วยหินเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่มีบล็อกแล้ว เอาเสร็จยังวะมีบล็อกแล้ว
โอ้ย กระตุกจังเลย คุณพอจะมีขนแกะหรือว่าเตียงเพิ่มไหมครับ คุณอานัท
ไม่มีเลยนะ
ยังมีอยู่2อันนะครับผมเห็น
มีประมาณนั้น
แต่ว่า
ก็เอาขนแกะตัวไหนก็ตีแกะตัวไหนก็ได้มาแล้วก็ตีดอกไม้ที่มันสีเดียวกันแล้วก็ไปย้อมสีมัน
ผมเห็นบ้านคุณ ผมเห็นบ้านคุณอัฟฟานแล้วครับผม
มันสั่งไม่เสียเที่ยว
<laughs> ผมว่าไม่เข้าดีกว่า
เนี่ยนะได้ไหมคะแล้วเนี่ย
<laughs>
ลึกสกิลลิตัว สกิลลิตัว
ไหนวะ
บล็อกหมดขับไพ่
มาดิที่จะเล่นตัวอะไรนะ ไม่กลัว
บล็อกหมดขับไพ่บล็อกหมดขับไพ่
<laughs>
โหทำไมซอมบี้มันอึดจังวะตีหลายรอบยังไม่ตายเลย
โอ้ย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 
อะไรวะ
คุณจะทำอะไรผมไหมครับ คุณมีอะไรอยู่ในปากอ่ะ คุณมีอะไรอยู่ในปากเนี่ย คุณอานัท
มีสเต็กไก่
สเต็กไก่อะทำไมดูเหมือนเนื้อหมูเลยครับ
เนื้อหมูแหละ
ผมเห็นเพื่อนทักทายอยู่ข้างหน้าด้วยครับพี่ ที่คุณอานัทครับ
คนไหนอ่ะ
นั่นแหละครับ คนเสื้อฟ้ากางเกงน้ำเงินครับ หน้าตรงนั้นนะครับ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนบ้านแต่เขานิสัยไม่ค่อยดีอ่ะไม่ต้องไปกดให้เขาก็ได้
เดี๋ยวผม ไป <laughs> เดี๋ยวผมไปทักทาย เอ้ยขอโทษครับ
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวผม
ตีคืนเลย
โอ้ยพี่เข้ามา2คนเลยครับ
มาสองคนเหรอ
อันนั้น
จะไปตีเขาทำไม
โอ้ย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 ผมจะตายครับ ผมจะตาย
นัดฟาดิน
อะไรครับ
ครับ
หายไหมเวลาสื่อสารต้องพิมพ์กัน
ได้ครับ ได้ ผมเป็นคนพูดมาก เพราะฉะนั้นผมขอไปเข้าในห้องครับ
ลงเป็น ลงพิมพ์ได้ในภาษาอังกฤษนะคะ
introvert โอเคครับ ตอนนี้ เรา อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย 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 นั่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไปนะครับ ผมค่อยๆไปนะครับ ผมค่อยๆไปโอ้ ฝนตกผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วครับผม เกือบตายเกือบตาย ไม่ <laughs> ไม่อะไรวะ เฮ้ย โอ้ เอาหาย เอาหายแล้ว เอา กลับมา เอาเนื้อซอมบี้ก่อนก็ได้ โอเค I am Steve.